สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ครับในคลิป Vanguard Zero วันนี้กลับมาคลิปนี้น่าเป็นหน้าคลิปสุดท้ายที่ตกค้างในเดือนที่แล้วแหละครับและไม่น่ามีตกค้างแล้วจะเป็นหลังจากนี้ก็เป็นคลิปของเดือนใหม่ไปเรื่อยๆนะครับโอเคยังอยู่กับ Megacolony ครับของสายอีกสายหนึ่งที่ออกในรอบนี้ก็คือ Machining ขออนุญาตไปเร็วๆนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้ลง detail ในการเล่นของเจ้า deck นี้เท่าไหร่นะโอเค Machining ครับตัวเริ่มเราขอใส่เป็นตัวนี้เหมือนเดิมนะครับก็มี text เอามันเข้าสู่ soul นะครับ stand rear guard ได้1ใบแล้วก็ตัวที่แล้วก็จั่ว1ใบแล้วก็ unit นั้นบวก 3,000 แล้วมี text มันถูกเพิ่ม text เยอะนะตัวนี้มี text จาก drop soul soul blast 2เอามันเข้า soul ได้นะครับก็คือเอาง่ายๆดึงเข้าดึงออกได้นั่นแหละแล้วก็ PG จะเป็น PG ของสาย Machining เลยมีเทคจากมือเหมือนกันนะครับเมื่อเริ่มต้น turn หลังจากที่เราใช้ PG ไปแล้วอ่ะจะได้ soul charge 1นี่ก็เป็นการคืนของให้มีตัวทิ้งไตของ Machining ตรงๆมาแล้วนะครับมีตัวของตัวนี้ถ้า Vanguard ติด Machining rest มัน paralyze rear guard ในคอลัมน์เดียวกับมันและในช่วง next turn ก็ไม่สามารถ stand ได้ด้วยนะครับก็จับนอนแล้วก็ไอ้นี่มันอยู่ข้างหลังอยู่แล้วอ่ะถึงจะ rest ไปก็ไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าเราการที่จะใส่ตัวนี้เราต้องใส่ตัวตีขึ้น 11 12 ค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมีด้วงเอาไป boost หลัง van นะครับถามว่าทำไมต้องมีตัวตีขึ้น 11 12 มาเยอะเพราะว่ามัน rest ปุ๊บมันจะตีไม่เข้าอ่ะแค่นั้นแหละหรือว่ามันตีตัดเสร็จก็ว่าไปก็มีตัวนี้ครับ text rest จับตัวอื่นบวก 3,000 ได้แล้วก็มี text counter blast จับตัวเอง stand ขึ้นมาได้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีในระดับหนึ่งมีตัวตีและงัดอันนี้ไว้แก้ท่าได้เป็นจริงๆเป็นขาของ Legion ด้วยนะมันเป็น Mosquito Mark II นะซึ่ง Mark 1 ก็เป็นตัว soul charge นั่นแหละนี่เป็นตัว Machining Mosquito Mark II ตัวนี้ไม่ได้อะไรมากตัวมันตีขึ้น11ได้ แค่นั้นเองนะครับแล้วมีตัวตี12มีผีเสื้อตัวหนึ่งนะแล้วก็ มาถึงในส่วนของตัวหลักจะเป็นของMachining Beat Atlas ตัวนี้จะมี text ในช่อง Vanguard Gen 2 เมื่อจบ turn นำ Machining ในช่อง rear guard จากหรือบนมือได้2ใบนะครับรวมกัน2ใบเข้าสู่ soul แล้วก็เลือกการ์ด1ใบหรือมากถ้าไม่เอาเข้า1ใบมากกว่าจวน1เท่าเอา2ใบจะได้หงาย dam ทีนี้มันจะมีบอกว่าเมื่อ stride ทับลงมาให้ counter blast 1 call การ์ดที่เป็นเกรด call การ์ด2ใบที่เป็นเกรด1หรือต่ำกว่าที่ติดชื่อ Machining เนี่ย จากใน soul เรานะครับออกมาในภาพ rest ก็คือเอามาเล่น combo กับตัวเริ่มหรืออะไรต่างๆนั่นเองอันนี้ก็เป็นตัวเริ่มตัวใหม่นะครับแล้วก็จริงๆต้องบอกก่อนเลยเกรด3ตัวอื่นแม่งจัดยากมากอ่ะขอตัดเอาฮิวออกไปก่อนอ่ะฮิวปุ๊บฮิวใส่อยู่ละถามว่าทำไมถึงใส่ยากเพราะว่า เราไม่ได้ใส่ตัวของ Legion เลยพี่ไม่ได้ใส่ตัวของ Legion แล้วพี่มึงจะใส่ขา Legion มาทำมะเขืออะไรคือต้องบอกว่า ขาตัวหลักของ Mosquito อ่ะมันก็แอบไม่เล่นง่ายมันก็แอบเล่นยากก็เลยรู้สึกว่ากูจะใส่มาทำไมวะมันทั้งที่มันดูเล่นยากก็เลยแบบว่าโอเคอย่างนั้นมีอะไรเราใส่ไปเลยแล้วกันก็มันจะเหลือตัวเลือกไม่กี่ตัวอย่างวอซิกนะครับวอซิกก็ถ้าตีไม่คิด Vanguard ฝั่งตรงข้ามตีคิดหรือตีไม่คิดวะ เมื่อเริ่ม เมื่อโจมตี Vanguard อ๋อมันโจมตีปุ๊บมันจัดเลยนะครับนะ ใส่วอซิกอย่างนี้จริงๆ เทควอซิกใช้อันล่างก็ได้เมื่อลงมาเขา1 call 2ติด Machining ออกจาก soul อะไรก็ได้นะครับนะแล้วก็ตัวมัน ignore intercept ในช่อง van ช่อง rear ไอเทคตรงนี้น่าสนใจนะครับแล้วก็จะมีตัวไอ้ Stuck Beetle ตัวเก่าที่ลงมาแล้วก็ออกมา 2 ตัวบวกพลัง อันนี้ก็คือใส่ตู้ตู้ไว้แหละไม่รู้ทำอะไรดี จริงๆจะใส่ตรงนี้เป็น critical ก็ได้นะ trigger เป็น draw ครับ deck มันไม่มีจั่วเลยนะ มันก็เลยเล่นยากนิดนึง ทีเนี้ยอยากให้โฟกัสที่ตัว stride อีกทีหนึ่งซีบีดฮาร์โมนิกใส่อยู่แล้วช่างมันไม่ได้คิดมาก ที่เหลือ stride อีก 8 ใบจะเป็น Machining ทั้งหมดนะครับ จะเป็น Machining ล้วนๆเลยเพราะว่ามันจะมี text ของเจ้าตัวนี้มี text once per turn Machining บน heart counter blast 1ครับหงาย Machining ตัวหนึ่งแล้วก็ stand rear guard ตามจำนวน Machining ที่หงายใน G zone แล้วก็ paralyze rear guard ฝั่งตรงข้าม ที่อยู่ในภาพ rest แล้วก็ ที่ stand unit มันก็ถือว่า มันเป็นตัวที่เอามาเล่นกับฐานได้ค่อนข้างดี แต่ทีเนี้ยอย่างที่เราบอกว่ามันใช้ตัว Vanguard Machining หงาย พอมันใช้หงายปุ๊บ เราเลยต้องใส่ตัว Machining Destroyer Destroyer แม่งดีดีกว่าตัวเมื่อกี้อีก Destroyer มันดีตรงที่ว่ามันจับ van ฝั่งข้ามแช่แม่งเลยนะครับ แต่ต้องมี rear เต็ม ทีนี้เราจะเล่นท่าไหนเอาจริงๆ เราจะเล่นท่าไหนก็ได้ เราขึ้นท่าไหนเล่นท่านั้นนะครับ ก็ได้ทั้งสองท่า แล้วก็มาในส่วนของตัวที่เหลือเราก็จะใส่เป็น GR ของมันทั้งสองใบ เพราะว่า GR ของมันไม่ได้ fix ว่าจะเป็นอะไรจริงๆ Dark Device มันติดง่ายอยู่แล้ว Dark Device เราไม่ได้สนใจด้วย เราสนใจเอาข้างบนออกมาช่วยจั่ว เพราะว่าเอามา stride แรกมาช่วยหงายก็ได้ ถ้าสนามเราไม่พร้อมที่จะเล่น Destroyer หรือไม่พร้อมที่จะเล่นตัวใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งได้ แต่ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า stride มันต้องเอา3ทิ้ง3นะ ไม่ไอตัวเนี้ยไอตัวทิ้งไตของมันเนี่ย มันจะทิ้งได้เรียกได้แค่การ์ดที่ติดชื่อ Machining เท่านั้นนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck นี้นะ วิธีการเล่นเอาจริงๆอ่ะคร่าวๆก็คือไม่ยากครับ ขึ้นมาไอตัวนี้ให้ต่อตูด van ยังไงได้ตัวนี้ต่อตูดไอเนี้ยลงไหลลง rear ไปเลยนะแล้วก็ขึ้นมาครับต่อตูดไอพวกไอตัวเนี้ยมีหน้าตำแหน่งอยู่หลังซ้ายหรือซ้ายกับขวาเพื่อไม่ให้เขา stand ได้นั่นแหละนะครับ แล้วก็ van ให้ยืนเป็นตัวนี้เป็น Atlas ก็จะดีนะครับ เป็น Atlas เสร็จปุ๊บเราก็ใช้ stride แรกเนี่ย ถ้าไม่รู้ stride อะไรก็ stride GR ไปเลย หรือถ้าเราจะมีสนามแล้วต้องการใช้สนามแล้วใน soul เรามีตัวเล่น ก็สามารถ stride เป็นตัวไอตัวนี้ได้นะครับ หรือถ้าสมมุติว่าในสนามเรามีตัวที่พอที่จะอะไรทุกอย่างแล้วนะครับว่ามันต้องใช้ 4 ตัวหรือมากกว่าที่ติดชื่อ Machining ในช่อง rear guard นะครับ ก็ใช้ Destroyer จากการให้เขา van เขาลุกไม่ได้นะครับ จริงๆมันค่อนข้างปั่นป่วนนะ เพราะ van เขาลุกไม่ได้เขาต้อง ride ใหม่ ride ใหม่ ride ใหม่ทุก turn นะครับ มันก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่น่าวุ่นวายนิดหนึ่งประมาณนั้นนะครับ คือเกมเนี้ยมันจะไม่มีท่าปิด มันจะเล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ มันต้องดูตามสถานการณ์เอานะครับ ก็ยังไงก็ลองดูครับ จริงๆ ในส่วนของ stride อ่ะ ถ้าไม่ชอบก็ไปเปลี่ยนกันดูได้นะ ไม่ต้องแบบยึดติดขนาดนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ผมทำคลิปนี้เนาะ ก็อย่างที่บอกครับ ขอคร่าวๆครับ deck นี้นะครับ อย่างเช่นเคยชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเรา อยากสนับสนุนพวกเราผมเพียงเดือน35 บาท สามารถสมัครแทน member ได้ฝากแฟนเพจอย่างเช่นเคยครับVFT by TRAP Channel นะครับผมและชอบคลิปของเรามีช่อง Special Thanks สามารถ donate ให้พวกเราได้วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ